อันแน่ กล้าเหรอ กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โหแม่งมาไวจัดตอนเนี้ยมาดิจะล้วงผมเหรอจะล้วงผมเหรอมาดิน้องมาดิผม step ผมเยอะนะ step ฮาร์ล็อกเกอร์เนี่ยสายจุกเนี่ยปรับเรียบร้อยครับผมบอกเลย step เนี้ยผมดูพี่เอกบ่อยนะครับ ถ้าฟิกมันอาจจะหลบได้เอาเอ้ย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 ล้างล้างล้างแล้วสวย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 เอาดิเอาดิผมยิงปรับปรับปรับยิงฟรีไปหนึ่งมาดิมาดิแบทเรียบร้อยครับผม
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Big butt hump, a shot for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.
และแล้วครับผมเราก็ได้จับ skin ของพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆวิธีการรับเนี่ยเราสามารถรับได้ฟรีเลยครับผมโดยการที่เรา login มานะผมแล้วเราก็มาเล่นในกระดานสุ่มลูกเต๋านะเพื่อนๆเราก็สามารถที่จะสุ่มให้ครบสี่กระดานนะผมได้ skin พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ไปเล่นเลยแบบฟรีๆนะเพื่อนๆแล้วก็มีเสียงพากย์ของพี่เอกให้ด้วยนะผมมาอย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมดีกว่าเพื่อนๆโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆแป๊บนึงขอเก็บหน้ากากก่อนโอเคเพื่อนๆส่วนเซต item น้ำนี่ก็จะออกประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ โอเคก่อนที่จะไปรับชมนะเพื่อนก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะเพื่อนเอ้ยอ้าวได้เงินเฉยเอ้ยมีตัวอยู่นั่นไงนั่นไงไอแวน อืมแต่บอกได้เลยครับผมเนี่ยแพ้ทางแวนจัดตอนเนี้ย ปรับโดนเอ้ยโอ้โหยิงไม่โดนเพื่อนๆมาเราก็มากับแก๊กเพื่อนรักนะผม ที่จะยืนคู่กับเรา นะครับขออนุญาตเก็บเงินก่อนเลย ปรับ ปรับเข้าให้นี่ไงมาดิน้อง โอ้โหแวนมันยืนตัวเดียวมันสู้สองคนน่ะดูดิ แวนแบบตึงจัดเอ้ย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 โอ้โหดูมันตอดผมดิเพื่อน โอ้โหเราวัดกับมันไม่ไหวจริงๆนะครับสำหรับแวน อันนั้นแน่กิลเดอร์มาแล้วจ้ากิลเดอร์ เอา นี่ไงบึ้มหนึ่งหือมาดิโอ้โหแล้วแก๊กเราดึงสวยจัดจังหวะนี้ เกือบได้ first blood เป็นที่เรียบร้อยแก๊กเราตอนนี้น่าจะเครื่องยังไม่ติดนะผม รอแก๊กเครื่องติดก่อน ปรับ ไปเราไล่ไล่เคลียร์ wave เคลียร์อะไรให้มันเสร็จก่อนโอ้โหเอ้ยเราดึงโดนแล้วเลือดผมไม่พร้อมจัดตอนเนี้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ first blood เป็นที่เรียบร้อยเราขออนุญาตกลับบ้านก่อนแล้วกันนะเพื่อนเพื่อนเราเพิ่งจะมาเติมนะผมตอนนี้เพื่อนเราเข้าที่มังกรอยู่นะผมแต่ผมไม่กล้าเข้านะครับเพื่อนๆ ปล่อยให้เพื่อนเราตีไปเฮ้ยโอ้โหโอ้โหแล้วแวนเรา แวนเขาซอยยับเลยเอาดิ เอื้อโอ้โห ผมเข้าไม่ถึงจริงๆนะผม ulti ก็ยังไม่มีนะ ตอนนี้คือผมแบบโดนกดจัดเลยนะ ไม่รู้ผมจะเกิดหรือเปล่าแต่เราต้องรีบหาเงินให้ได้ด่วนๆเลยนะผม สำหรับ Stuart เรา นะเฮ้ยมาดิแหวนแหวนนี่ไงล็อกตัวมันเลยล็อกตัวมันเลยมาดิปรับอุ้ยโดนล็อกโดนล็อกแทนมาดิปรับแหวนเรียบร้อยครับผม ยิงกิลเดอร์แต่ skill มันไปล็อกหัวแวนนะสิ มาดิเอ้าโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ แก๊กผมแตกต่อหน้าเลยแต่เราต้องกลับบ้านแล้วเนี่ยผม ทางตรงคือทางที่ดีที่สุดเอาดิ เนี่ยได้ยินป่ะแป๊บเดี๋ยวตอนนี้เราได้คิวมาที่หนึ่งคิวนะแต่ตังเราโอ้โหเราอยู่ล่างสุดเลยนะ ไม่ไหวไม่ไหวขออนุญาตมาแท็กกลางเลยแล้วกันนะเพื่อนๆ แครี่เราตังต้องนับอยู่แล้วนะโอ้โหแล้วดูดิแวนมันตีตัวเดียวได้สองตัว จับปลาทีเดียวได้สองตัวเลยอ่ะน้อง โอ้โหแล้วผมต้องกลับบ้านอีกแล้วเหรอนี่เอาดิเอาดิปรับปรับปรับเขาให้อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยฮะ คิวเดอร์แตกไปหนึ่งโอ้แต่มันแบบ โอ้โหแวนมันเกินจริงอ่ะ น้องมันแรงเกินอ่ะนะผมขอไปแท็กคลิปกลางต่อแล้วกันนะ เงินเราของเราใกล้มาแล้วขออนุญาตนะเพื่อน เราต้องใช้เงินจริงๆ ขออีกเวฟหนึ่งเอา คลิปมาพอดีจะป้าบโอ้โหโอ้โห เพิ่งจะเติมเลือดมานะพี่น้อง จะมาตอดผมแบบนี้ก็ไม่ได้นะ แต่บนเรา บนเราโดนแวนกดแล้วตอนนี้บนกำลังแตก เรามาช่วยโอ้โหไม่ทันว่ะ ป้อมแตกซะแล้วนี่ไงไปหนึ่งดอกเอ้าดูดขนาดนี้ก็เรียบร้อยผมอยู่ตัวเดียวด้วยเอาดิเอาดิปรับเรียบร้อยครับผม อยู่ตัวเดียวไงห้าวไงเงินนำแล้วห้าวไงมาดิมาดิปรับ สวยฮะ แต่เราเสียป้อมบนไปนะเพื่อนๆ ไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวเราไล่เคลียร์แต่ตอนนี้เราอยู่ตัวเดียวบ้างนะเพื่อนๆ เฮ้ยโอ้โห
อันแน่ กล้าเหรอ กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โหแม่งมาไวจัดตอนเนี้ยมาดิจะล้วงผมเหรอจะล้วงผมเหรอมาดิน้องมาดิผม step ผมเยอะนะ step ฮาร์ล็อกเกอร์เนี่ยสายจุกเนี่ยปรับเรียบร้อยครับผมบอกเลย step เนี้ยผมดูพี่เอกบ่อยนะครับ สายจุก มาดิ stealth ไม่ต้องการนะผม stealth แตกทุกรอบเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ ตอนนี้เงินเราเป็นอันดับที่สองแล้วนะเพื่อนเฮ้ย แบทแมนมาแบทแมนมา อยู่ไหนเอ่ยเอ้ยเอานี่ไงมาดิน้องโอ้โหโดนตันปรับปรับคีร่าโอ้โหโดนตันอีกแล้วมาดิเอาตัวนี้ก็ได้มาเอาเคนก็ได้มา มาดิ โอ้โหมันขยันโอ้โอ้โอ้ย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 โอ้โหมาดิตีฟรีตีฟรีอยู่ ต้องถอยเอ้ยขอเลือดโอ้โห อะไรอ่ะแล้วนั่นน่ะ มันต้องเข้าไปลึกอ่ะโอ้โห เสียดายเลือดจัดเลยตอนนี้เอ้าเรียบร้อยแวนแตกโอ้โห แล้วเพื่อนเราดึงกลับพอดี ให้ตายเถอะ อะไรครับเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้ป้อมนะเพื่อนๆมาเรายังอยู่เรายังสู้ครับผม ได้ป้อมกลางเราต้องสู้เว้ย เฮ้ยอ้าวมันจะมาล้วงผมแก๊กช่วยด้วยแก๊กแก๊กช่วยผมหน่อย เออ แก๊กรีบวิ่งมาหาผมเลย <laughs> เราถือว่าเรายังรอดอยู่นะครับ เรายังรอดมาได้นะครับผม เฮ้ยอ้าวนั่นไงเคนอยู่นี่มาดิครับผมไหนไหนไหนขอลองบวกซะหน่อยเฮ้ยเห็นเงา ผมเห็นเงามันมันยังอยู่มันยังอยู่ขอลองใส่หน่อยมาดิปับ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันตันผมนานจังวะโอ้โห เคนตันผมอย่างนานนะเพื่อน โอเคฮะตอนนี้เราก็เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาเออตีดัสเสร็จแล้ว <laughs> ไป ช่วยเพื่อนตีก่อนแท็กเงินไปก่อนเออ สบายใจได้แท็กเงินนะ มาผมตอนนี้เรา อยู่ที่เลนกลางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเหมือนจะโดนเรียบร้อยกิลเลอร์แตก มาดิครับผมไม่มีตัวตันหลังแล้วเอ้าอย่างนี้แวนโดนโดนโอ้โหคิล่าเฮ้ยแล้วผมอันตีใส่ขีบอ โอ้ย แม่งเอ้ยคีล่ามันหลบพอดีอ่ะเพื่อนๆเฮ้ยอ้าวเคนมาไงนะน้องโอ้โหแล้วเรายิงช้าจัด มาดิเดี๋ยวเรารอเติมกับซูก้าหน่อยแล้วกันโอ้โหแล้วคีล่ามันมาทางนี้ ไปดีกว่าครับผม เราไม่อยู่แล้ว สายจะช่วยซูก้าซะหน่อยนะครับผม ไปขออนุญาตไปฟาร์มแป๊บหนึ่ง เติมเลือดสักนิดนึงนะ ปรับ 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 อ่าตอนนี้เลือดเราก็ เต็มหลอดมาเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนไม่ไหวว่ะน้องมาดิมาดิเอ้ยอ่า แม่ออกสักก่อน นี่อ่ะเช็คพุ่มไปหนึ่งที อยู่ไหนวะ แบทแมนมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยแบทแมนอยู่บน มาเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราโอ้โหซูก้าโดนสองว่ะ มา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 อ้าวน้องไอ้โอ้โหแล้วอันติมาขนาดนี้เรียบร้อยครับผม อันติมาทำไมล่ะหนู เฮ้ยโอ้โหหายไปไหนวะ อยู่ๆพี่แกก็อันติมาหาเฉยเลย สงสัยพี่ทิศนะน่าจะหนีพวกเรา แต่ดันอันติมาหาเฉย เอาดิโอ้โหแก๊กรีบดึงไปไหน อื อ ถ้าฟิกมันอาจจะหลบได้เอาเอ้ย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 ล้างล้างล้างแล้วสวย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 เอาดิเอาดิผมยิงปับปับปับยิงฟรีไปหนึ่งมาดิมาดิแบทเรียบร้อยครับผม มาดิมาดิน้อง ใครจะมาต่อ ulti คือตอนนี้ของเราไวแล้วนะผมอีกห้าวิเท่านั้น ไวจัด ได้ combo คอมจอย ใครจะต่อปะล่ะตอนเนี้ยเฮ้ย สงสัยโอ้แล้วล่อผมไปครึ่งหลอดสงสัยแก๊กเครื่องไม่ติดจริงแก๊กเครื่องไม่ติดจริงปรับปรับปรับ มาดิ มาดิน้องอุ้ยเจ็บนะน่ะ คีร่าเจ็บนะน่ะ เอาดิ เราได้ป้อมในเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อน เดี๋ยวเราต้องกลับแล้วเพราะว่าฝั่งโน้นมันเกิดแล้วนะเพื่อน แต่ตอนนี้ทีมเรากำลังไปตี Dark Slayer อยู่รอแป๊บอ่าตอนนี้เราก็ได้ Dark Slayer มาเป็น ที่เรียบร้อยนะเพื่อน เอ้ยลืมบอกสกอร์ของเราเลยสกอร์ตอนนี้เราฆ่าหกตายหนึ่งช่วยสี่นะเพื่อนๆ เอาดิขออนุญาตเคลียร์ล่างแป๊บ บับเฮ้ยอ่าแบทแมนอยู่แบทแมนอยู่ อยู่แถวนี้แหละ อยู่ไหนนะอ๋อมันรอมันรอเคลียร์ creep นะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปเคลียร์ใหม่ ขออนุญาตเลย นะทำ wave ใหม่ปรับ เรียบร้อยฮะเราปล่อยให้เพื่อนบวกกันไปนะผม เราทำหน้าที่แทนออฟนะออฟเราไปบวกอยู่เอ้ยไม่ใช่ไปเติมเลือดอยู่ มา ผมพร้อมแล้ว จะใส่ใครได้หมด ใส่แม่งหมดเลยดีกว่าเอ้ยเอ้ากิลเดอร์มาอย่างนี้เรียบร้อยแต่ครับผม แวนบับโอ้โห โคตรแรง เอาดิน้องเอ้ยโอ้โหหยานเอ้ยไม่ใช่หยาน ยุ้ยครึ่งหลอด เอาดิ โคตรเอาอ่ะผมไม่โดนแบทล้วงไงเอ้ยเอาแตกเรียบร้อยครับผมมาอย่างนี้ก็แตกดิครับ เรียบร้อยฮะจะสามทางอยู่แล้วเฮ้ยได้ไหมโอ้โหผมไม่ได้สักคิวเลยจะจบเกมอยู่แล้วนี่ตีป้อมเลยแล้วกัน นะครับผม โคตรมันเพื่อนๆ จริง อาจวนเนี่ยโอ้แต่พี่เอกก็ รู้สึกว่าเกมนี้อาจจะบ่นน้อยไปนิดนึงนะเพื่อนๆเราไม่ค่อยตายเลยถ้าใครตายก็อาจจะได้ยินเสียงโต๊ะของพี่เอกนะ โอเคอุ้ยได้ เอ็ม วี พี มาเดี๋ยวขอดูนี่ปรับ สำหรับ skin พี่เอกก็จะมีกระเป๋ามีหน้ากากให้ด้วยนะผมเป็นหน้ากากยิ้มนะผมเอาเป็นสีฟ้าดีกว่าสีมันจะได้ตัดกัน นะโคตรเท่บอกเลย ใครได้ skin ไปนะ Stuart นี่ร่างแบบร่างปกตินี่ต้องทิ้งไปเลยนะผมต้องเป็นตัวนี้นะส่วนเซต item นะก็จะออกประมาณนี้นะเพื่อนๆโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน